สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ อ่า สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok rebirth Bird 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 นะครับ วันนี้มาแจก สองโค้ดใหม่ เดี๋ยวเออมีรวมโค้ดเก่าไว้ข้างล่างนะ เขาเขียนว่ารวมโค้ดทุกเอ่อทุกโค้ดแล้ว แต่ว่าโค้ดไหนใช้ไม่ได้ก็บอกบอกมีหน่อยแล้วกัน มีได้ตัดไปเนาะ คือมีไม่มีเวลาเช็คครับ ทำหลายเกมนะ อ่า ต่อไปในส่วน หกสิบ มีอะไรบ้าง หกสิบ ก็คือเลเวลตันนะครับ ไปต่อไม่ได้ก็อย่างที่บอกคือก็ไม่มีความจำเป็นต้องรีบนะครับ ยังไม่รู้เลยว่ามันจะอัพ patch อีกเมื่อไหร่ดูจากสภาพเกมด้วยนะ อ่าต่อไป หกสิบ ทำอะไรแน่นอนว่าเราควรจะต้องหาอาวุธใหม่มาใส่ใช่ไหมครับ แต่ว่าในส่วนนี้คืออาวุธมันแพงมาก มีก็เลยขออนุญาตแนะนำช่องทางวิธีการหา อ่ะ ฮารุหกสิบ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสอง โอ้โห ให้ใครเล่นวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวจะบอกช่องทางสามทางวิธีหานะครับเอ้ยสี่ทางดิ ข้อแรกคือลงหาด่านศัตรูวันนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้ว อันนี้ขอไม่พูดนะแต่มัน drop ยากนะ ต่อไปในส่วนอะไรครับ มาสุ่มนี่เองนะ รายละเอียดเห็นไหมนอกจากที่เราจะได้ของลุงแล้ว เรายังมีโอกาสได้ของอาวุธ หกสิบด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดทีเพอเลยละ แน่นอนสิเซเลไม่ต้องมาถามเรา เฮ้ย มีหูกระดิกว่ะ อาจจะได้ลุงว่ะ เฮ้ย หูกระดิก หูกระดิก เออเออ เรียบร้อยครับ ขออาวุธธนูได้ไหมไม่ได้ขออะไรเยอะเลย เออ โอ้ อาวุธไม่ออกอีกต่างหากครับ เรียบร้อยเลยนะ โรงเรียนลีเลยนะครับ อย่างนี้เรียบร้อยเลย แถวบ้านเรียกว่าเจ๊ง เรียบร้อยครับ อ่า ต่อไปในส่วนช่องทางที่สองก็คือการเอาเหรียญเงินครับ Warrior เอาไปแลกครับ แต่ว่ากล่องมันจะสุ่มนะ อันนี้มีแนะนำอ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UGPhone นะครับ ค่าบริการแค่ แปด บาทต่อวันนะครับ เจ็ด วันแค่ สี่สิบเก้า บาท สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อ๋อ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะ สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับ แต่ว่านะครับ ต่อไปนะครับ UGPhone ก็จะมีในส่วน สาม ระบบนะครับ สามระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน ยู วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สามจี กับสามกิกนะครับ สามสิบกิกนะครับ แล้วก็ จี วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สี่กิกนะครับ แล้วก็ เอส วี ไอ พี สิบหกกิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ เอาปีกดำแลก หรือไม่ก็จะเป็นในส่วนถ้าเหรียญเยอะก็แลกก็แลกไปก่อน ถ้าเกิดเราขาดอะไรค่อยไปซื้ออะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเกมจะตันอีกนานแค่ไหนจะยังไม่มีแผ่นบอกอะไรเลยด้วยนะ นี่ครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ อันเห็นไหม เราสามารถแลกเอ่อของหกสิบได้ครับ นี่ จะมีโอกาสออกของม่วงด้วยนะครับ โอ้ มีลุงด้วยว่ะ ถ้าดวงดี เอ้ย อันนี้เอาเรื่องว่ะ โอเค จบเรียบร้อยครับ เออเหรียญบอสได้ไหมเหรียญบอสหมีไม่เคยไปดู ขอขออนุญาตไปดูนะครับ น่าจะได้แหละมั้ง โอ้ my god ได้ด้วยหกสิบอ๋อ อันนี้มันจะออกไปในนี้ไปเลยเหรอ อืม โอ้แต่เหรียญ ถ้าออกของขาวก็กรี๊ดแตกอะ แปดร้อยแปดสิบนะครับ ลองมาดูราคากันซิเท่าไหร่ คุ้มไหมเนี่ย เหรียญมันชื่อว่าอะไรวะ มิดเดิลอะไรสักอย่างเนี่ย เหรียญแมวราคาตก เออ มันอยู่ในไหนครับเนี่ย <laughs> ชักมึนละ นี่ตอนอัดนี่ยังไม่ได้นอนเลยนะครับเนี่ย <laughs> ต้องรีบอัดนะครับ เดี๋ยวไม่เสร็จ ของมันอยู่ไหนวะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอา อ่ะ อันนี้มีขาย ร้อยเก้าสิบสอง เอา ร้อยสิบเก้า เก้าสิบสองคูณแปดร้อย ก็เป็นแสนน่ะ เออ ถามว่าคุ้มไหมมันก็สุ่มอ่ะ อันนี้เพื่อนๆต้องลองดูนะครับ แต่ว่าที่แน่นอนคือให้เอาปีกแรก เพราะว่าปีกเราจะได้จากในดำอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ขอได้อาวุธเถอะนะ ขออาวุธตรงเถอะมีได้ไม่ต้องซื้อห้าแสนนะครับ ปวดทุกข์ทรมานแน่นอน โอ้โห ใช้ถึงหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แถมสุ่ม อ่ะ ออกม่วงหมดเลย ออก ออกอะไรก็ขายได้หมดครับ อันเนี้ยนะ งับ โอ้โห ซื้ออันเดียวหมดตูดจริงๆครับ อันนี้ต้องบอกเลยหมดตัว หมดตัว หมดใจ เอ้ย เดี๋ยวไปโกดังแป๊บนึงครับ หมี หมีจำได้ว่าหมีเอาปีก มาใส่หรือเปล่าวะ เออ ไม่มีครับ รวมปีกไปหมดแล้วเรียบร้อยแล้ว ไม่มีนะ อ่า เรามาเปิดกันดีกว่าครับ ขอให้ได้อาวุธซะหน่อย ชีวิตจะได้ดีขึ้นนะครับ ธนู ธนู เออ โล โลของไนท์เหรอ เอ็มแม็กแท็ก โอ้ยวิซ่า วิซ่าปกติเขาใส่โล่เล่นบอกว่าเนี่ย กูขายไม่ออกแน่นอนเลยว่ะ ชั่วโมงนี้ เออ ของแม่งแพงจัดจัดจัดเลยว่ะ เดี๋ยวนะ โอ้มันขายล่วงหน้าหมดเลยนี่หว่า โอเค สองแสนหนึ่ง มีคนขายแสนแปด กดล่วงหน้าเลยครับ ขายถ้าขายได้เร็วก็ดีครับ ถ้าเป็นเช่นการอย่างนี้ก็หมายความว่าแต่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  ต้องซื้อธนูครับ โอ้ เรียบร้อยเลยนะ แต่อย่างที่บอกซื้อไปก่อนก็ดีครับ มี มี มีก่อนก็ใช้ก่อนมันก็ดีแล้ว แล้วได้สำธนู ธนูมันเท่ด้วยเนาะ เออ ไปไม่ถูกเลยนะ เจออันนี้เข้าไป แล้วไอ้ปีกดำนี่มัน มัน มันไม่มีซื้อขายด้วยใช่ไหม โอ้โห พันสามขายแปดร้อย จบ จบสิ้นกันที ห้าสิบ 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 ตอนนี้อย่าไปแลกแล้ว ขายไม่ออก แต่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  ขอบคุณผมซะเถอะ เพราะผมต้องซื้อแล้ว โอ้โห แล้วแม่งขายห้าแสนสอง มันขายถูกกว่านี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอเพื่อน ใครคือผู้โชคดี ขอซื้อใบหน้าตรงนี้เล่นหนึ่ง มีเล่น เออ เออ สายฟ้า กูกดซื้อแล้ว อ้า โอ้โห หายไปสาม ห้าแสนสอง อย่าหาทำนะครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนๆก็จริงๆแล้วถ้าเกิดไม่ ไม่ทำแบบนี้เพื่อนๆก็ เพื่อนๆก็อะไรครับ เพื่อนๆก็อันนี้ครับ ลงดานศัตรูไปเรื่อยสักวันหนึ่งก็ดอกมาแหละ ถ้าสักวันหนึ่งนะ มันจะตลกอย่างหนึ่งหรือว่าอะไรเพื่อนๆ หรือว่าเงินไม่มี <laughs> กูว่าแล้วจะ <laughs> จบครับ ขาดหมื่นหนึ่ง โอ้ผมนี่ลุกขึ้นยืนเลยครับ ตังค์ไม่พอนะครับ แล้วก็ เออ เดี๋ยวแลกอีเวนต์แป๊บนึงนะ มีไหม ใบไม้เวนตะไลหมดอีก โอ้โห วันนี้แหละกูจบสิ้นแล้ว แต่แต่แต่ ซื้อธนูมาห้าแสนจะใส่ไม่ได้ครับ โห ทุเรศตัวเองไหม เดี๋ยวนะ เอาไงกับชีวิตกูดี อ๋อ มีแผนที่ เอ่อ ก่อนหน้านี้หมีเพิ่งไปเอเอเอ่อ enchant มาครับ มันโดตีทีหกหมื่นอะโคตรแพง เดี๋ยวนะ มันมีวิธีหาเซนนี่หรือเปล่าครับ โอ้โห ร้อยสิบ มีเยอะด้วยนะ ร้อยสิบ โอ้โห ไม่พอครับ มือแค่แค่ขาดแค่หมื่นเดียว มึงให้กูหน่อยไม่ได้เลย โอ้ จบสิ้นละ ขายของไม่ออก ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราถอดธนูออกก่อนแล้วเราก็เอาไปใส่อย่างน้อยให้ให้ดูหน้าตาครับ หน้าตาธนูหกสิบเป็นยังไง โอ้โห เป็นของแรนี่ โอ้โห ผมแข็งแกร่งขึ้นมาแล้ว เป็นไงครับ ไปยิงพูลิงหน้าเมือง <laughs> เพื่อนบอกเพื่ออะไร เอาน้องหมูก็ได้ไหม อยากเห็นธนูครับ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลย ชีวิต โคตรแพงธนูเกมบ้าอะไรวะ โอ้เขาอะไรนะ หาที่หมู damage หนึ่งหมื่น พอพอหมีอ่ะ หนึ่งหมื่นอ่ะ ขอดูเก๊กธนูหน่อย มาเลยเจ้า monster ที่ชั่วร้าย นี่ธนูฟ้า โอ้โห ธนูอย่างหล่อ เฮ้ย หยุดหยุดยิงก่อนเพื่อน หยุดก่อน หยุดก่อน เดี๋ยวนะ <laughs> มันซูมไม่เหมือนเกมดากเนียเหรอวะ ชิบหาย เอาเอากดยิงไม่ได้อีก เอาเข้าไป เอาเอาเกมค้างเลย เอาเอา โอ้ เป็นธนูสีฟ้าสวยนะครับเนี่ย นี่ โอ้โห ความหล่อนี่บวกเก้าร้อยเลยนะ โอ้โห ธนูยังหล่อเลย สวยกว่าธนูลุงอีก เอาจริงๆ นี่ โอ้โห ผมไม่ยังหล่อ ผมอย่างเฟี้ยวเลยบอกเลยนะ ธนูชุดนี้ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าอย่างที่บอกครับ ตอนนี้ตัน หกสิบ เพื่อนๆก็พยายามหาของ หกสิบ ใส่ให้ครบก่อนนะครับ เอา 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 step แรกก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนของเปลี่ยนอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน เออ เดี๋ยวหมีทำเขาใส่ของในหกสิบ เดี๋ยวหมีมารีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะครับ อ่ะ ขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ อ่ะ แล้วเจอกันนะครับ เอ้ย เดี๋ยวดู attack ดิมันต่างกันเยอะไหม พันสี่กับ พันสาม ต่างกันร้อยเดียว ค่าฟาสเพิ่มขึ้นเท่าไหร่วะ สามสิบ โอ้โห แต่ราคาห้าแสนเนี่ยไม่คุ้มเลยว่ะ นั่นแหละครับ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราไม่มีของลุงก็ต้องใส่แบบนี้แหละครับ อ่ะ แล้วเจอกันนะครับ